世界を、そこに生きる人々を愛さない者に支配者たる資格はない。
もう大丈夫だからね、キリト君。あとは私に任せて。
หนังกันไปโอเค <coughs> กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ผม GK ครับ ซึ่งในวันนี้ครับเราจะมาทำการ ขึ้นชั้น I Crash หรือว่าไม่ใช่ I Crash สิเรียกว่า War of Underworld นั่นเองเป็นชั้นนั่นเองนะฮะ ก็ที่เรียกว่าชั้นร้อยดีไหม ก็ ผมก็เป็นแฟนคลับของตัวยง Sword Art Online เอ็มเล่นจีแฟนครับผมก็ ในวันนี้ครับผมเราจะมาสุ่ม เพชร สุ่มคูปองนะฮะก็ มี 371 คูปองนะฮะก็ เรียกว่ายากจนสุดๆเลยนะพวกผมก็ ใครที่อยากจะ donate หรือว่ายังไงก็สามารถดูใต้คลิปครับผมว่าผมมี ทัวริสวางไว้นะครับผมนะดูให้ดีนะผม ก็ ตอนนี้แบตผมจะหมดแล้วนะเหลือ 23% นอนดึกด้วยซ้ำ <coughs> แล้วก็จะมีการอัปเดตอะไรหลายอย่างเลย ซึ่งผมบอกเลยไม่ ผมโคตรเสียดาย เครื่องผมไม่สามารถดูแอนิเมชันได้ นี่คือข้อเสียผมดูครับ เครื่องผมไม่สามารถดูแอนิเมชันได้ Oh my god โอ้โคตรเสียดายตรงนี้ครับ เครื่องผมไม่สามารถดูดู คือไม่มีแอนิเมชันไม่มีเอฟเฟกต์ดู คืออะไรก็ไม่รู้ <laughs> ด่าไม่วับไม่มา นะ ก็ถือว่าการออกแบบ skin คิริโตะตัวนี้ถือว่าใช้ได้ครับผม แต่ผมแค่เอาตัวแค่คิริโตะคนเดียวก็พอ นะ มาตรฐานนะ คือแค่คิริโตะคนเดียวก็พอ เอาจริงๆนะ ไอตัวเนี้ยอยากจะทำแต่ปัญหาคืออยู่โรงพยาบาลนะครับผม เลยไม่ได้มา ตอนนั้นอยู่ชั้นที่ 6 แล้วมั้ง ตอนนั้นใช้ประมาณสัก105เอ้ยไม่ใช่150อ่ะ500 550มั้ง เกือบจะจบแล้วชั้น6นะ แต่ว่าปัญหาคือ เมื่อกี้พูดชั้น5ชั้น6ว่าเออชั้น6เออ มั้งไม่รู้ลืมละ แต่รู้คือเกือบจบแล้ว แต่ปัญหาคือที่โรงพยาบาลไม่มีตู้เติมเงิน ก็เลย อดได้ไป โอเค ไม่เป็นไร แต่ตอนนี้ เราต้องการคิริโตะแอนิเมชัน โหโคตรเสียดายก็คือมันไม่มีแอนิเมชันบอกนะผม ดูดาบหายนานด้านเลย <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่ามันตั้งค่าตรงไหนนะ ผมก็ ตั้งค่าตามปกตินะ เออ น่าเสียดายมาก ก็ มันก็จะมีกิจกรรมหลายอย่างของ ROV นะผมก็ตรงนี้ครับผมก็แบบเป็น Star King เป็นเทพแห่งดวงดาวไม่ใช่คนละคนนะโอเค เรากดไปที่คิริโตะผม <coughs> ด้านซ้ายเราจะมีอาสนะด้วยผมอีกประมาณสัก <coughs> 6 วันนะครับผมก็ มันจะมาครับผมก็ คูปองแรกก็ใช้ประมาณ9คูปองครับผมก็ไม่บอกว่าคัมภีร์น้ำเงินคือยังไงคือแบบว่าสามารถส่งฟรีงั้นหรือยังไงนะก็ แล้วก็ลองดูกันว่า <coughs> ใน371คูปองนี้จะสามารถถึงชั้นไหนกันนะโอเคงั้นก็ต้องเลือกดีๆครับผมผมขอเลือกด้าน ซ้ายกัน ผมขออย่างนี้ดีกว่าเพราะว่ากันไว้ก่อน โอ้บอสเยี่ยม ได้สติกเกอร์แบบทนดูไม่ได้ นี่มันโจโจ้นี่หว่า โอเคต่อไปเรื่อง2ครับผมก็ผมขอด้าน ซ้ายมือ บอกโอ้โหชี้เจอบอสง่ายๆเว้ยได้ท่าเต้นน้ำหนักของนักดาบอ๋อโอเค แอสมินิเตอร์ครับผมก็คงขอน่าจะยากนะจริงน่าจะยากน่าจะอยู่ด้านซ้ายหรือขวาวะ ผมขอ โอ้ยโว้ยอะไรวะเซ็งเลย ได้ลูกไฟ ต่อไป39คูปองโว้ราคาขึ้นอย่างนี้เลยเหรอ ตรงนี้แล้วกัน มอนโอ้โหไม่นะชิบหายแล้วได้วิ่งโอ้โหไม่นะ ฮะไม่นะ โหอยู่บนโหอะไรวะ ได้ช็อกโหตอนนี้เหลืออีก246คูปองอยู่ชั้นที่4ครับผมตอนนี้ก็ <laughs> คิดหนัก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 ขอดูรางวัลก่อนนะขอดูรางวัลหน่อย รางวัลจะมีตรงที่วาร์ปชั้นที่5จะมีที่วาร์ปเหรอ อ๋อ คือตอนเนี้ยผมไม่ค่อยสนใจคือเอฟเฟกต์วาร์ปโปรไฟล์สนใจแค่ว่ากูต้องได้คิดสีโดยได้เลยโอเค ผมขอคิดนิดนึง ผมขอน่าจะอยู่ด้านนี้ โอ้มอนโอ้ไม่นะ โอเคไม่เป็นไรต่อไป ล่างขวา โอ้มอนโอ้โหเอ้ยอะไรวะ โอ้ได้เยเคกระทวรเว้ย เลือกอะไรกันรองเท้ากับมอนสเตอร์อีก3ตัว2ตัว ซ้ายล่าง วู้ ชั้นที่5ครับผมโอ้ my god ไปหนึ่งครับผม ขอรับของก่อน เมื่อรู้สึกว่าเราถ้าเราเติมคูปองเติมเกมไปนี่เราจะได้ อะไรมาวะ หลายอย่างนะจริง นี่นะขอรับของก่อน นี่นะผมเรา จะได้คัมภีร์ฟรีมา1อันค่ะสามารถเปิดได้ฟรีๆใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดนะ โอเค คือสามารถเปิดฟรีได้2ครั้งนะเหลืออีกประมาณสัก59คูปองผมว่า น่าจะยากนะ น่าจะยาก <laughs> ดูทรงแล้วน่าจะยากนะ อยู่ชั้นที่5แล้วอ่ะ โหมันเยอะมากอ่ะ ต้องลุ้นดวงอ่ะ มันมีโอ้โห <coughs> คิดยากแฮะ ผมขอ ไปหนึ่งขอคำนวณก่อนนะผม ขอคำนวณแป๊บนึงฮะ เอา ตรงนี้ <coughs> โอ้มอนโอ้โหชิบหาย <coughs> เหลืออีก2คูปองนะผม งงนะขอลองแยกนะ คูปองไม่ทำอะไรอ่ะโอ้ยแบต <laughs> สามารถใช้ในเลเวล1และ2 3ในกิจกรรมป้องกัน <laughs> เอา เวรกรรมแล้วผมโอเค ตอนนี้ก็คือ เราอยู่ชั้นที่5ครับผม ส่วนคัมภีร์นี้ก็คือเราสามารถใช้ได้ชั้นแรกกับชั้นที่2นะครับผม ก็ซึ่ง เราเก็บหมดแล้วอะ <coughs> เราเก็บชั้นแรกกับชั้นที่2ชั้น3หมดแล้วอะเอาไงดีอะ นั่นดีนะ ก็ไงดีอะเปิดไปเถอะเนาะเปิดไปเถอะ ว่าจะได้อะไรก็เอาไป ก็371ของผมนะก็ อยู่ชั้นที่5ครับผมก็ถือว่าค่อนข้างจะดีนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากให้ผมเปิดต่อก็ คอมเมนต์มาครับผมเดี๋ยวผม จะพยายามเก็บตังค์ให้ดีที่สุดเลยครับผมเดี๋ยวผมก็จะเติมมาอีกครั้งหนึ่งครับผมนะ ก็โอเค อยู่ชั้นที่5ครับผม น่าจะต้องเติมอีกประมาณสัก600มั้งน่าจะนะน่าจะที่โอเคไว้ แต่ไม่รู้ชั้นสุดท้ายมันจะเยอะขนาดไหนนะเนี่ยปัญหา ก็ขอบคุณมากสำหรับใครที่ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผม <coughs> ก็ต่อจากเมื่อกี้นะกันนะเมื่อกี้ไฟล์มันเสียบางช่วงนะก็ต้องตัดออกไปนะ ก็ สำหรับใครที่อยากจะ donate หรือช่วยเหลือเพื่อเอาตัวละคร skin คิริโตะนะก็สามารถ donate ได้ครับผมอยู่ที่ข้างล่างนะ ใต้คลิปนะจะมีเบอร์ True Wallet ของผมอยู่ก็สามารถ โอนเงินมาช่วยเหลือเพื่อเอา skin โตะนะก็ เดี๋ยวทำ part 2อีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็ต้องเก็บเงินครับผมงั้นก็ ราตรีสวัสดิ์ทุกคนขอให้โชคดีกับการเรียนและการสอนนะครับผมบายครับผม